เท่จริงๆเลยอะไรมันจะเท่ขนาดนี้เนี่ย
มีใครยังไม่ซื้อหรือเปล่ากระเป๋าสุดเท่ของพวกเราอ่ะ
แต่ฉันว่าของฉันเท่น้อยสุดละ
โอ้เอเลี่ยนอย่าพูดอย่างนั้นสิของนายมันก็แค่ขี้เหร่แค่ดูไม่มีคุณภาพเท่านั้นเองอ่ะ
ไม่ต้องห่วงนะเอเลี่ยนนะของฉันขายดีแน่นอนนะ
โอ้โห
ของฉันนี่ยังกับแบกหิน
<laughs> และในวันนี้นะพวกนายนะเราจะมาแก้มือกับดอ2เหมือนเดิมนะเว้ย
โอ
โอเค
้
น่าจะไปได้ไกลอยู่นะคลิปนี้นะ
คลิปเนี่ยฉันหวังจบเกมเลยอ่ะเจ้ากบ
เฮ้ย
เฮ้ย
แต่นายอย่าลืมสิว่าเวลาอัดคลิปทีไรนี่เราไม่ค่อยผ่านกันตลอดเลยนะ
เรามักจะโดน nerf นะเวลาอัดคลิปเนี่ย
โอ้ยแต่ไม่เป็นไรฉันมีกำลังใจใหม่กำลังใจจากกระเป๋าหลาม
โอ้โห
โอ้โห
โปรโมทแล้วโปรโมทอีก
มันเท่จริงๆอ่ะเจ้ากบไม่พูดไม่ได้เลยอะเนี่ย
ยอมรับเลยแต่หัวนายนี่ล้านเหลือเกินช่วงคำถามประจำคลิ
คำถามประจำคลิป
ปกระเป๋าของใครสวยที่สุด
อย่าลืมกดไลค์และใส่ชื่อแอด Roblox ด้วยนะ
คำตอบไหนโดนใจรับไปเลย500 Robux
และอย่าลืมเข้าร่วมกลุ่มกบเลี่ยนหลามใน Roblox ด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่รอบที่ 2 ของ The Mines นะทุกคนเหมืองนรกซ่อนเงื่อนนะครับนี่ตั้งชื่อให้เลยนะ
เฮ้ยนี่ใครเนี่ย
นี่คือฉันเหรอเนี่ยฮะ
โอ้โหมาถึงก็บ่งบอกเลยว่านายคือนูบ
โอ้โห
อย่าบอกนะฉันจะตายคนแรกอ่ะเนี่ย
เฮ้ย แต่ฉลามกระเป๋านายอยู่ที่มืดยังเท่เลยดูดิโอ้โหเท่จริง เรามาเริ่มเล่นเลยทุกคนครับโดยที่ผมจะบอกเลยนะว่าคลิปนี้จะเป็นแนวเหมือน speed เลยนะคือรีบไปรีบเสร็จรีบเล่นเลยนะพวกนายนะ
โอเค
โอเค
โอเคเลยมารอบแรกคือหาฟิวส์ตรงนี้ทุกคนครับ
ฉันเปิดแล้วเจ้ากบ
เรามาเปิดประตูแน่แล้วก็เตรียมตัวเข้าสู่ประตูแรกของชั้น2
Let's go
เอเลี่ยนมาเร็วเอเลี่ยนมาเร็ว
ฉันไม่ใช่เอเลี่ยนฉันคือนูบ
เลี้ยวขวา
ไปแบบรวดเร็ว
ลุยไปสิไปสิ
เดี๋ยว
ไปกันเลย
ปึ๊บใส่เลยอันหนึ่งประมาณนี้มีไหมมีอีกอันหนึ่งไหม
ไปเลย
อีกอันอยู่ใส
อาจจะต้องมาดูทางนี้นะ
เฮ้ยนี่ไงเจอแล้ว
โอ้นี่ไงเจอแล้ว
โอเคเดี๋ยวฉันไปใส่ให้
เอาไปใส่เลยเดี๋ยวฉันจะรอเปิดประตูให้เร็วๆหน่อยสิเจ้านูบ
เฮ้ยใจเย็นสิครับคุณกบอ่ะ
เตรียมตัวเปิดเลยดีกว่า
โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมีบนหัวนะระวังด้วยอ่ะ
มีตัวขามตัวขามบนหัวระวังต้องระวังบนหัวดีๆทุกคนมันจะมีตัวโอ้ยนี่ไงนี่ไงตัวขาวตัว
อ๋อไหน โอ้
มี
ขาว
นี่มีส่องเลย
เห็นเขาบอกว่าถ้าเราส่องไฟฉายใส่มันมันจะไม่โดดใส่เราเหรอ
ใช่
แต่ว่าไม่เสี่ยงดีกว่า
<laughs> เฮ้ยโอ้โหเสียงหัวเราะอีกแล้ว
โอ้อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
โอ้ยสกิด มาเร็วจังโอเคไม่มีแผ่นดินไหว ว่าทำไมมันโล่งจังเลยอะ <laughs> ห้องนี้มีตัวนี้ทุกคนแต่ไม่ต้องกลัวมันอยู่ด้านล่าง114
นั่นดิฉันกลัวมากเลยอ่ะ
113 115มีครบเลย3เลขต้องฟังเสียงไหม
โอ้
เฮ้ย
สามไม่ใช่แล้ว
113ไม่ใช่
งั้นสีแน่นอนเลยเออ
เอ้ยเอาวะเฮ้ย
เฮ้ยถล่ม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 
เฮ้ยหาตู้ขอตู้ด้านใน
เฮ้ยนี่ตู้ตรงนี้เลยตู้ตรงนี้เลยมี3ตู้เลย
โอเคฉันขอข้างใน
นี่ฉันตู้ฝั่งนี้ฉันตู้ฝั่งนี้
โอ้มาแล้วมาแล้ว
มันมาแล้วเจ้าลัช อ้าวเฮ้ยมันเสียงลัชมันหายไปดื้อๆเลยอะเมื่อกี้
มันถูก Figure กินหรือเปล่า
เฮ้ย
ว่าเดี๋ยวจะมาไม่ได้สรุปเนี่ย
ไม่ใช่ว่าไม่มาแล้วแหละเจ้ากบอ่ะ
หาของ
เฮ้ย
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 อะไรเนี่ย
เฮ้ย
อะไร
ทำไมอ่ะ
อะไรเนี่ย
เอเลี่ย น
ตายไหม
ฉันตาย
เฮ้ยอะไรอ่ะ ก่อนหน้านี้มันไม่มาไม่ใช่เหรอ
เอออะไรเนี่ย
ฉลามงงไหม
งงดิเรารอตั้งนานไม่มาพอเราออกเท่านั้นแหละมาเลยอ่ะ
แต่ดีอย่างหนึ่งคือนายได้เป็นเอเลี่ยนแล้วว่ะ
เฮ้ยจริงอ่ะ
เฮ้ยเจ้ากบข้างหลังเอเลี่ยนมีอะไรติดอยู่อ่ะลองขายหน่อยดิ
เฮ้ย
มีหินติด
แหละ
เอเลี่ยนนายภูมิใจไหมที่นายมีกระเป๋าลายนี้
ฉันน้อยใจน้อยเนื้อต่ำใจ
ทำไมอ่ะ
ลายฉันไม่มีอะไรโดดเด่นเลย
มีดิหัวโตๆของนายโดดเด่นมาก
กระเป๋านายโคตรเป็นเอกลักษณ์เลยนะเว้ย
เจอแล้วหนึ่งเจอแล้วหนึ่ง
โอ้ยจะกบเจอแล้ว
อาจจะอยู่ห้องนี้อีกอันหนึ่งเปล่านี่ไงอีกอันหนึ่งเจอแล้วสองอัน
โอ้โห
โอ้ยสามอันเลยว่ะ
เฮ้ยครบเลยอ่ะจะกบหาคนเดียวครบเลย
เอาล่ะใส่ไปเลยสามอันนี่ กดเลยเดินเลยเดินเลยตาม
เข้าไปใกล้ๆ
leader ตาม leader เอ้ย
ดีได้ครับ
เฮ้ย
มันมามันมามันมา
ระวังค่อยๆมากันนะเว้ยเดี๋ยว leader ขอเอาชีวิตรอดก่อนแป๊บนึง
โอเค ระวังเอเลี่ยนนายตายไปแล้วนะเว้ยรอบหนึ่งเดี๋ยวฉันจะเดินมาทางนี้ เฮ้ย เอเลี่ยน
กลับมาเร็ว
เฮ้ยฉันถึงประตูต่อไปแล้วนะ
โอเคมันอยู่ทางนู้นเหรอ
โอ้ย leader ไปไวจัด
เฮ้ยทำไมแผ่นดินไหวอ่ะ
เฮ้ยสั่น
เฮ้ยฉันอยู่ใกล้ประตูแล้วมันเปิดพวกนายกลับไปหาตู้เร็วเข้า
โอ้ยเจอตู้นี้ตัวหนึ่งเอเลี่ยนตัวนี้ตัวนี้
โอเคโอเคตัวนี้ตัวนี้แล้วเราจะโดนดันไหม
เฮ้ย
เออ
พวกนายมีสิทธิ์โดนดันสูงน่ะ
โอ้แล้วฉลามนายไปเปิดประตูก่อนนะ
โอ้ฉันต้องออกแล้วอะ
ออกแล้วเข้าไม่ได้นะเอเลี่ยนนายตายนะเว้ยฉันยอมโดนผลักก็ได้
คานไปละกันคานอย่างรวดเร็ว
เฮ้ยเหมือนมันจะไม่มานะพวกนายรีบมาเร็วเข้าเถอะ
โอ้ยโดน Figure เลยเรียบร้อยเลยฉัน
เอ้านายตายอ่ะ
อ้าว เฮ้
โอ้ยอีกแล้ว
เออสั่นแล้วจะกบมาเร็วมาเร็วมาเร็วเร็ว
ขอตัวตัวไหนตัวไหนอันนี้เอาตัวแรก
มาฝั่งนี้นะฝั่งนี้
โอ้ยมาแล้ว
มาแล้ว
ยาบ
ตรงนี้มีที่มุดอ่ะเจ้ากบมาดูดิ
โอเคเรามดไปดูคืออะไรอ่ะ
เฮ้ยมุดได้
อ๋อไอห้องนี่ห้องที่มันต้องใช้นี่ตัดนี่นะที่คุณดูเคยบอกเรานะ
เฮ้ย เฮ้ยเสียมเลยนี่
เออเสียมาเลย
ตัดเลย ตัดเลย
ไหนลองเอาปากฉลามกัดหน่อยสิ
เออ
กัดกัด
เออ
ลองดู
กัดกัด
โอ้มันจะใช้ได้โอ้โอ้
ฉลามในเมื่อนายยังไม่เคยใช้เกิดนะต้องไปให้ไกลกว่าพวกเราให้ได้นะเว้ย
เออ
เอ้ยฉันไม่ต้องตายฉันก็ไปไกลกว่าอยู่แล้วอ่ะเจ้ากบ
ว้าว
เฮ้ย
พร้อมหรือยังอ่ะฉันไปเลยนะ
ไปเลยไปเลยไปเลย
พร้อมแล้ว
โอ้ยโอ
เฮ้ย
โอ้ยนี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
้
เรารู้วิธีวิ่งแล้วทุกคนตัวนี้
โอ้ยจะไม่ยอมพลาดด่านนี้เด็ดขาดโว้ย
อันนี้ บอกแล้วว่าด่านนี้ทุกคนถ้าเป็นในโรงแรมมันง่ายนะแต่พอตรงนี้มันต้องวิ่งยาวหน่อย
ตื่นเต้นทุกครั้งที่เล่นด่านนี้ตื่นเต้นยิ่งกว่าตอนวิ่งหนี Seeker อีกอ่ะ
อันนี้ต้องใช้ต้องเข็นต้องเข็นต้องเข็น
เฮ้ย เข็นเข็นเข็นหน่อยเข็นหน่อย
เย้เอ้ย
โอ้ยโคตรไกลเลย
เดี๋ยวไปให้ยาววู
โอ้วิ่งกลับวิ่งกลับวิ่งกลับจะถึงอยู่แล้วเนี่ย
้ อย่าหลงเด้อย่าหลงเด้ใครก็ได้ไปคนแรกหน่อยฉันอยากหลุดพ้นตรงนี้สักที
เฮ้ย ฉันจะถึงแล้วอีกนิดเดียวฉันจะถึง
เย้
เฮ้ย
แล้วฉัน
ถอยก่อน
ไม่อยากอยู่ตรงนี้
ขอเดินแกไปเลย
ถอยก่อนถอยก่อน
แล้ว
ละกัน
โอเค
พวกนายตั้งสติตอนวิ่งดีๆนะเว้ยอย่าพลาดนะ
ฉันกับเอเลี่ยนคือไม่สามารถแก้ตัวได้แล้วนะต้องวิ่งให้ผ่านนะเว้ย
ใช่ ตายสถานเดียวถ้าพลาดขึ้นมา
เอ้ยฉันว่าที่ฉันถูกวิ่งไล่เพราะว่ากระเป๋าฉันสวยแน่เลยอ่ะ
อ๋อมันอยากได้หรอ
เออ
เฮ้ย
ไม่ราคาเท่าไหร่นะราคา
อยากได้ไม่ต้องมาวิ่งไล่เข้ามาในกลุ่มกบเล่นหลานแล้วก็ซื้อเลย
โอ้โห
อ่ะแกโดดเลยทุกคน
โดดเลย
ชิวๆว่ะชิวๆว่ะ
ฉันว่าไหวฉันว่าไหว
ว่าแล้วไปกล้องมันเอียงกันเลย
เอ้า โอ้ทำไมมาตายอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยระวังนะเว้ย
ว้าย เท่ทุกคนโดดไปเลย
เอ้า เอ้าฉันวิ่งมาทางตันพวกนายโอ้โ
เรียบร้อยเลย
เฮ้ยไม่ตั้งสติเอาซะเลย
ห แบกหิน
โอ้ไม่ใช่แค่กระเป๋าอ่อนนะตัวคนยังอ่อนอีกอะ
ไม่
นี่ได้เวลาโชว์ชักกระสนาม
สลามเลยเหรอ
เกิบโดดทางนี้อ่ะรอดอยู่ยังรอดอยู่ยังรอดอยู่เลี้ยวไปทางขวาแล้วทุกคนตามแสงสีฟ้าไป อ่ะ แต่รถไฟนี่คือยากนะทางวิ่งรถไฟอ่ะไม่รู้ผมจะผ่านไหม
โอ้ ต้องแบบต้องดูล่วงหน้าเลยอ่ะไอ้พวกทางพวกนั้นอ่ะ
ใช่ใช่ขอตั้งสติก่อนแล้วกันนะคุณผู้ชม กระโดดมาทางนี้ฉนหลง อันนี้สุดท้ายหรือยังเนี่ยน่าจะสุดท้ายแล้วป่ะ
เออเนี่ยมาถึงประตูแล้วเนี่ย
45เนี่ย โอเคเอานี่คลาสซีแล้วมั้ง
โอ้
โอเค
ทางตรงอันเดียวแล้วคัดตีแล้ว
ลงมาแล้ว
หมา เตรียมตัวเลี้ยวรถไฟเตรียมตัวเลี้ยวรถไฟ จืบลงรถไฟมาขับเลยขับเลย ต้องหมอบด้วยทุกคนหมอบนี่โอเค แล้วเราก็เลี้ยวไปทางซ้าย ต้องมองล่วงหน้าด้วยนะ มองล่วงหน้าดีๆทางขวาทางขวาเออหมอบหน่อย
ไปเจอว่ะโอ้โห
ชิวอยู่ชิวอยู่
หน้าบัดเสียวเหลือเกินอ่ะ
ใช่ ทางไหนทางไหนทางซ้ายทางซ้ายทางซ้ายเลี้ยวไปก่อนเลยโอเคกดเปิบ เฮ้ยมันก็ดูง่ายอยู่นะไม่ได้ยากมาก
เฮ้ยพวกนายจับทิศได้แล้วอ่ะ
เออก็เราแค่ดูให้ดีอ่ะเอเลี่ยนต้องมีสมองหน่อยอ่ะ
โอ้แต่ฉันไม่มีสมองเลยประเด็นน่ะ
<laughs> ต้องแบบว่าใช้สมองกับใช้สติฉันจะพูดแบบนี้ นี่บางทีไม้จะดูบางๆแล้วด้วยนะเราต้องมองให้ไกลๆนะ
ใช่ต้องมองอนาคตต้องอ่านอนาคตเอเลี่ยน
ได้อยู่ เออ Back to the Future
โอ้ยพวกนายโคตรเก่งเลย
มา49แล้วน่าจะ54เอ้ยถึงแล้วว่ะเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยพวกนายรอดด้วย
โอ้โหเอ้ยต้องไปต่อต้องไปต่อต้องไปต่อแค่นั่งต่อไปแป๊บนึงทุกคน
เฮ้ยบอสใหญ่ยักษ์โผล่มาแล้ว
ในตัวนี้พวกเราเจอใน stream แล้วนะครับผมต้องเลี้ยวด้วยต้องเลี้ยวด้วย
โอ้ย
เว้ย
เฮ้ย
โอเค พูดลงมาไป
ตกคู่กันเลย
โอ้ย
บอสตัวใหญ่
วิ่งหนี
วิ่ง
หนีเร็วพวก
แล้
เลยวิ่งเลย
นาย
ว
เตอเดอเดอ
วิ่งไปเล ย
แล้วเข้ามาในนี้ใช่ไหม
โอ้โห
แก ตรงนี้ทุกคนจะบอกว่าตอนเราเล่นที่ใน live stream นะผมเรามาถึงตรงนี้แต่ว่าเราไม่ผ่านตรงนี้เนาะ
ใช่มันยากมากเลยอ่ะ
ใช่เลยอ่ะ
วิธีการเล่นทุกคนรู้แล้วก็คือเราต้องไปหาเสา A แล้วก็ใส่723นี่เสา A ตรงนี้723
7 2 3แล้วก็สับสวิตช์เลย
แล้วก็กดปุ่มนี้อีกรอบนึงแล้วก็ไปเสา B ทุกคนตรงนี้มันจะบอกสัญญาณทิศนะว่ามันอยู่ตรงไหนนี่ไงมาไอตัวนั้นมันดีแค่ตัวใหญ่แหละแต่มันสู้เราไม่ได้หรอกเราตัวเล็กแล้วเราเคลื่อนที่ไวกว่า
เอ้ยนี่ไงเจ้ากบรอบนี้ฉันให้นายใส่เลยเอ้า
ใช่
อ๋อเสา B เจอเร็วว่ะ กดตรงไหนนะ
กดทางด้านสวิตช์สีเขียว
กดแล้วเรียบร้อยนี่มากดตรงนี้เลยเดี๋ยวดูทิศต่อไปว่า
โยกเลย
C มันอยู่ตรงไหนโอ้ยทางนู้นว่ะอ๋อมุดรู
เฮ้ย อ๋อ
อ๋อนี่ไง C เจอแล้วว้าว
นี่ไงเจอแล้ว
5 4เรียบร้อย
ระวังสกีระวังสกีนะฉลามมองดูก่อน
เช็ครอบ
โอ้ย
สงสัยต้องการเป็นลูก
ถอยถอยถอย
ๆโอ้ยตัวมาเริ่มเลยตัวมาเริ่มอ่ะ
โอ้ย
เจ้ากบ
ตะกบนี้แล้วนี่
โอ้ยแต่ไม่ตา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 ย
โอ้ยนายร้องฉันนึกว่านายถูกกินไปแล้วอ่ะ
โอ้ยไม่ถูกกินก็มาถูกกินแหละถูกกัดเมื่อกี้
โอ้ยมีพัตเตอร์ไหมเนี่ย
นั่นสิขอบัตเตอร์หน่อยเอ้ยวันนี้เพื่อนเจอพัตเตอร์ไหม เฮ้ยมันมา
มาแล้วรีบวิ่งเลย
เฮ้ยกดเอาต่อไปอ๋อมีถึง E ทุกคนต่อไปคือ D นะ D อยู่ที่ที่นู่นเหรอที่นู่นเหมือนเดิมเหรอ
เฮ้ย ที่เดิมแต่มันสูงขึ้นนะดูดิโอ้ยโอ้ยโอ้ยถอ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 ย
โอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วถอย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 
ถอยมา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 มันอาจจะทะลุมาได้ถอยมาก่อนเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยมันทะลุมานี่นี่
โอ้ย
โอ้ย
ดีนะมันไม่ทะลุมาข้างๆนี้
<laughs>
เฮ้ยหรือว่าได้วะเฮ้ย
ก็ไม่แน่นะพวกนาย
เฮ้ยมา
โอ้ยเจ้ากบทางนี้ทางนี้
โอ้ยเจอแล้ว
ไปไปไปเออว่ามันดูสูงนะเออว่าเออคือสูงเลยใช่แน่นอนมันมาไหมเนี่ยมันอยู่ขึ้นมาด้านบนไหมเนี่ยเอ้ย
เฮ้ย มันทะลุไอ้มันทะลุขึ้นมา
เฮ้ย
โอ้มาแล้วตะกอบอ่ะ
โอ้ยหาที่แอบเลย
อย่าเลื้อยหนวดเข้ามานะโว้ย
แล้วตรงไปคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันน่ะ
ขอตรงขอตรงเอ้ยมันมามันมา
ฉันเลี้ยวเข้าไปแล้ว
จะมาเอ้ย
เอ้ยจะกบโดนจะกบโด
เรียบร้อยเลย
น
ว้าเจ้ากบ
เข้าตู้เข้าตู้เข้าตู้
โอ้ย
โอเค
โอ้ยข้างบนได้เลยนะ
เออมีบันไดปีนไม่ใช่เดินอ้อมเลยเออโหสูงมากอ่ะ
โอ้ยนี่ไงจริงด้วย
นี่ไง
อาจืบ
กระเป๋าเท่เนาะ
ขนาดอยู่ในที่มืดยังเท่เลยอ่ะ
ทางกลับนี่นะ
เนี่ยทางลัดเลยอ่ะ
อ๋อเออร้านมานี่เลย
เสาต้นเดียวและฉลามสู้ๆ
เสาสุดท้ายเดี๋ยวดูทิศก่อน
อุ้ยในถ้ำนี่ฝุ่นเยอะมาก <laughs> มีแต่ทิศนั้นและอีนี่คือ334
ใช้สตัวเป็นประโยชน์เอ้ย
โอ้ ย
ว้ายฝั่งนี้ก็มี
หนีทันฉลามอ่ะ
ไปเข้าโต๊ะเข้าโต๊ะ
เฮ้ยเขาตัว
เข้าตู้เลย
โอ้เนี่ยดูเหมือนใกล้เนี่ยห้องนี้ว่ะโอ้ย
เอ๊
เฮ้ย
โอ้โหเก่งเวอร์
เฮ้ยคนเดียวเลยฉลามอ่ะ
แล้วมันวาร์ปให้เราไปตรงที่ผ่านเลยไหม
ต้องเดินกลับอีกเหรอเนี่ย
เฮ้ยเหมือนตามหลังนายมาเลย
เหมือนอยู่ข้างหลังนายเลยอ่ะเฮ้ยข้างหลังจริงด้วยรีบไปรีบไปเร็ว
โอ้ยมาแล้วเฮ้ย
เข้ามาเลย
โอ้ยโอ้ยลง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 
เฮ้
ไป
เฮ้
ย
เลย
ย
เอาผิดทางผิดทางเอานี่เรา
อ้าว
ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
ข้ามฝั่งเลยเหรอเนี่ย
ต้องกด enter แล้วเป็นไงต่อไหนดูซิ อ๋อสะพานลง
โอ้ต้องวิ่งต้องวิ่ง
โอเค
ไปเลยไปเร็ว
ระวังนะมีสิ่งกีดขวางหรือมีอะไรขวางระวังเคข้ามมาเลยแล้วไงต่ออ่ะ
เออ
เจอดูนั่นสิมันตามมาแล้ว
โห
ต้องเล่นคนเดียวต่อแล้วเนี่ย
ใช่ใช่ไปเลยไปเลยนายเก่งมากฉลาม
ไปต่อเลยฉลามอ่ะ
แป๊บนึง
เฮ้ยมา
เฮ้ยแหน่หมดจริงด้วย โอ้ย
ไอ้จะต้องวิ่งไปหาอีกตู้หนึ่งด้วยเนี่ย
เออหาตู้ใหม่หาตู้ใหม่ย้าย
เออระวัง เอาเลยเร็วรีบออกเลยรีบออกเลย
หาตู้ใหม่ย้ายหาตู้ใหญ่ไง
ข้างหน้าข้างหน้าหน้าหน้า
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แล้วฉลามอ่ะ
โอ้ย
ไอ้ตรงนี้ง่ายอยู่มี3ตู้ติด
ใช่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 ออกเลยฉลาม
อุ้ยเรื่องนี้คือถ้าเล่นหลายคนเนี่ยทำไงวะเนี่ยจะไปไงว่าเอ๊ะเล่นถ้าเกิดว่าฉลามสามารถเล่นผ่านได้คนเดียว
ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง ฉลามจะเทพเกินไปแล้วนะถ้างั้นน่ะ
<laughs>
เรานี่มันกระจอกเลยนะจะกบอ่ะ
โอ้ยอย่าเรียกว่ากระจอกสิเรียกว่าเล่นไม่ได้เต็มคุณภาพ เฮ้ยเราต้องช่วยฉลามจำห้องนะ158 159ต้องไป159
ว้าย
อ้าว
ไม่ใช่อันนี้เหรอเนี่ย
เฮ้ย
ว้ายเออฟิกเกอร์มา
โอ้มันโดดลงมาเลย
โหต้องหาฟิวด้วย
นี่
โอ้ยถอดโอ้โหใช้ฟิวสองอันโอเค
ฉลาม
เฮ้ยฟิวหนึ่งอัน
ได้แล้วหนึ่ง
อ๋อนี่น่าจะมีฟิวป่ะ
วันนี้นี่โอเค
โหเดินแบบว่าทื่อๆไปเลยว่ะแล้วประตูเราจะไปตรงไหนเนี่ยอ๋อด้านขวาใช่ไหมเปิดไป ไปเลย โอเค
ไปแล้วโอ้พวกนายเบื่อแน่นอนเลยอ่ะ
เออเบื่อจริง
<laughs>
ไม่มีอะไรทำเลยเนี่ย
เฮ้ยฝนตกวันนี้วิ่งอีกรอบปะเนี่ย
เฮ้ยจะวิ่งแล้วอ่ะ
ไปเลย
ฉันจะไม่ฟาร์มของแล้วนะ
เฮ้ยอะไรแดงๆ
เออนายเดินอย่างเดียวเลย
อ๋อไฟมีคน
อ๋อไฟไหม้
อ๋อไฟเฉยๆโอ้โหนึกว่าตัวอะไร
มาจุด 85ต่อไป85 86 86
86ฉลาม
โอเคต่อไป87 88ต่อไป89เฮ้ยจะ90แล้วต่อไปว่ะเฮ้ยอีก10 ห้องว่ะ
โอ้ยระวังบนหัวด้วยฉลามระวังบนหัว
เฮ้ยไปดินไหวด้วยหาตู้หาตู้หาตู้ 90ต้องหา90
รีบวิ่งหาตู้เร็ว 90 90มาแล้ว
เอาเลย
เอาเลย
93 93แล้ว
93แล้ว
94 94ต่อไป95 ต่อไป 95เรานี่ก็มีประโยชน์เหมือนกันนะเอเลี่ยนนะ
95 95 เออคอยย้ำเตือนเพื่อนเนี่ยดีจริงๆฉันว่าน่าจะวิ่งนะจะกบอ่ะ
อ๋อโอเคเอ้ยเหมือนเดิมเป๊ะเลยอะตรงเนี้ย
เฮ้ยอีก5ประตูเอง
เอ้ยวิ่งผมจบเลยเปล่าฮะ
เออไม่แน่เนี่ย
เพราะมันเหลือ5 ห้อง
เอาไปผ่านนะฉลามอ่ะ
เฮ้ยเอาให้ได้เว้
สู้ๆเว้ย
ย
อาจจะมีสู้บอสอาจจะมีสู้บอสด้วยด้วยเลยนะ
ไป
เฮ้ยไหม
โอ้
โอเค
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โหมันไกล
อะไร
โอ้ยเกือบ
เกินมองไม่ทันเลยอะ
โอ้โหเกือบ
ดูดิดูดิ
เอาทางนี้เหรอเนี่ย
อย่านะเว้ยฉลามอย่าตายนะ กูยังมืดเลย
ให้รอดนะเว้ย
เออ
นี่ยังต้องมีปัญหากับบอสอะไรอีกไหมเนี่ย
ไม่รู้ขอให้เป็นวิ่งปุ๊บจบปั๊บเลย
เออขอร้องเถอะ
ขอแค่ไหนวิ่งให้ผ่านนะฉลามอย่ามาตายตรงนี้นะเว้ยเสียดายนะ
แต่ฉันยังไม่ตายสักรอบเกิดใหม่ได้อะแต่ไม่รู้ว่ามันให้เกิดหรือเปล่า
อาจจะไม่ไง
เอออาจจะได้แค่โควต้าเดียว
<laughs>
เหมือนในดอโรงแรมอ่ะเอ้ย98แล้ว99อีก2ด่าน
2ด่านเท่านั้น
ได้เจอบอสแล้วว่ะฉันว่า
เออสู้ๆนะต้องเจอไอ้ตัวใหญ่อีกปะเนี่ย
ไปกันเลยว้าย
โอ้ย
โอ
อะไรวะเนี่ย
้
เดี๋ยวโคตรกว้าง
ว่าใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
ที่มันไล่เราใน
ไป
เฮ้ย
ว้าย
ตัวอะไร
ยางมาต่อย
โอ้ยนี่คือบอสตัวจริงเปล่าอย่าบอกนะต้องลองวิ่งหมุนให้ครบทุกอันนะเนี่ยหมุนปั๊มทุกอัน
อุ้ยแสดงว่าเราต้องโดดข้ามไปพวกนี้สินะเนี่ย
โอ้
ใช่นายต้องห้ามพลาดเลยอ่ะ
อย่าพลาดนะเว้ยอย่าเข้าไปใกล้มันมาก
เออขอร้องเลย
ไปมันตีด้วย
ระวังหนวด
ระวังระวังนี่มาทางนี้ทางปลอดภัย
มันจะโดดถึงจริงเหรอเนี่ย
ไม่รู้จะว่าตรงนี้อันตรายมากเลยอะ
เออ เออ เฮ้ย
ไปแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยนะอย่างนี้เลยเหรอ
ไปแล้ว
เฮ้ย
ไปแล้ว
เฮ้ยได้ไงอ่ะ
เพื่อนเรามีพลังวิเศษแล้วเนี่ย
เว้ย
เฮ้ยนายคุยรู้เรื่องอ่ะ
ทำไมโหดจังเลยเอ้ยเอามา
เฮ้ย ไป อ๋อ
อ๋อปิดไปแล้ว
โอ้ยน้ำลดแล้วมาอีกชั้นหนึ่ง
เราต้องลดน้ำลงปล่อยน้ำออกไง
อ๋อ
อ๋อนี่คือการฆ่าบอสเหรอ
นี่บอสหรืออุนจีเนี่ย
ระบายไปส้วมตันเลย ระวังนะระวังมือ
ระวังพลาดด้วย
อ๋อนี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้ถูกต้องถูกต้องฉลาม
โอ้ยสวยเลยฉลามสวยเลยโอ้ยโดนตบที
ไปเหรอ
ไป
เดียวว้าว
ไปตบทีเดียวกิ่งไปไหนอ๋อ
โอ้ยังได้อยู่
เร็วเร็วเร็ว
นึกว่าจะตายนะตอนแรก
เออ
สรุปตกน้ำแล้วไม่ตายทันทีเว้ยแต่เลือดไหลเป็นโจ๊กเลยอ่ะ
โอ้โห
โอเคเลย
รีบออกเร็วไอ้เจ้านี่รีบออกไป
โอเค
โอ้
เฮ้ยตกน้ำ
โอ้ย
ไอ้
เฮ้ย
ไอ้ขึ้นไม่ได้
อ้าว เกิดใหม่ได้ไหม
ก็หมายไม่ได้จะตัวบะ
ต้องลองดูก่อนเว้ย เกิดไม่ได้
โอ้ no
โอเค
อย่าลืมซื้อกระเป๋าเป็นกำลังใจให้ผมด้วย
<laughs>